สวัสดีครับ พบกันเช่นเคยนะครับกับช่องนักปลูก Byสวนบุญประจวบนะครับ วันนี้นะครับผมจะพาทุกคนนะครับมาผสมเกสรนะครับ ลองผสมดูนะครับ ผสมเพื่อแบบว่า อาจอยากได้ลูกไม้ที่ใหม่ๆขึ้นนะครับ วันนี้ผมจะพามาผสมเกสรตัวนี้นะครับ เป็น แคทยาชื่อว่าประภากรีนนะครับ คือจริงๆประภากรีนสีเขาแต่ละต้นอ่ะเขาจะไม่ได้ เขาจะออกแค่เขียวจะไม่เยอะ ตอนนี้เขียวค่อนข้างจะเยอะ แล้วก็ปากจะสีปากข้างในสวยมากครับ จะมาผสมกับตัวนี้เป็นรุ่งนภา รุ่งนภาแฟนซีนะครับ ตัวนี้จะเป็นเบอร์1หรือเปล่าไม่แน่ใจนะน่าจะเป็นรุ่งนภาแฟนซีเบอร์1ปกติตัวเนี้ยเขาจะแดงแค่แดงเฉยๆนะ จะไม่ได้แดงมากขนาดนี้นะ อันนี้ผมเห็นว่าตัวเนี้ยมันแดงมากนะครับ แล้วผมก็เลยจะมาผสมกันนะครับ การจินตนาการของผมนะครับ ผมจะมองดูว่าตัวเนี้ยพื้นนอกอ่ะเป็นสีแดงสนิทไม่ได้มีสีอื่นปนนะครับ กับประภากรีนตัวเนี้ย พื้นนอกเป็นสีเขียวสนิทไม่มีสีอื่นปนนะครับ สองตัวเนี้ยมันจะเป็นแบบว่าลักษณะคล้ายๆกันคือเป็นพื้นสีเดียวนะครับ แล้วปากตัวเนี้ยจะเป็นปากสองสีเหมือนกัน ตัวเนี้ย สังเกตดูปากเขาจะเป็นฝอยค่อนข้างจะละเอียดนะครับ ตัวนี้จะไม่เป็นฝอยแต่ปากจะบิดเยอะนะครับ การจินตนาการของผมตัวนี้ปากใหญ่ทั้งคู่นะ ผมก็เลยว่าถ้ามาใส่กันนะ ถึงจะเป็นรูปในรูปทรงเดิมนะ แต่ว่าสีแน่นอนว่ามันต้องมีการเปลี่ยนแปลงแน่นอน ถ้ามันเป็นไปได้ ถ้ามัน แดงแล้วมีเขียวมาปนหรือเป็นสายรุ้งอะไรเงี้ยจะสวยมากเลยนะ แต่ว่ามันบอกได้ยากเพราะว่าปู่กับย่าเขาอ่ะมันก็จะเป็นสีอื่นมานะครับ ก็เลยวันนี้จะมาหามาผสมนะ อุปกรณ์นะครับหลักๆของผมก็จะมีไม้จิ้มฟันนะครับ ตัวไม้จิ้มฟันนี้ยังไม่ได้ใช้นะ ไม้จิ้มฟันของใหม่เลยแต่ว่าเตรียมวางไว้แล้วนะครับ มันจะแหลมไปผมจะหักนะ ผมจะหักให้มันสั้นลงครับ มันแล้วแต่แต่ละคนนะ มาเดี๋ยวเริ่มผสมกันเลยนะครับ คือผมจะผสมสลับนะ ผสมสลับจะเลือกเอาตัวเนี้ย ตัวเนี้ยมีดอกเดียว จะไปเข้ากับตัวนี้นะครับ ตัวดอกรองของตัวนี้ เดี๋ยวดูก่อน ถ้า ที่สวยก็คือตัวนี้นะ จะไปเข้ากับดอกรองตัวนี้นะครับ นี่นะ ก็คือเริ่มต้นก็เราจะไปจิ้มเอาเมือกของเกสรตัวเมียเขาก่อนนะ เนี่ยจะเห็นว่ามันเป็นเมือกนะ เห็นปะ นะ ผสมนะช่วงเวลาสายๆจะดีนะ อย่าถึงบ่ายเลย อากาศมันจะร้อนนะครับ โอ้ไม่รู้ว่าจะผสมได้หรือเปล่าตอนนี้ จริงๆมันจะต้องแบบว่าบานสัก 3-4 วันนะจะสวยนะ ตัวนี้บานนานแล้วนะ ไม่ได้ผสมสักที ผมจะบอกว่าเกสรตัวผู้ของตัวเนี้ย น่าจะใช้ไม่ได้แล้วล่ะ นะครับ นี่ก็จะเป็นอีกคลิปหนึ่งที่ทำให้ดูว่าการผสมครั้งนี้ผมดูแล้วว่าล้มเหลวนะครับ ถ้าแบบนี้ใช้ไม่ได้แล้วครับ เกสรเขาแก่จนเกินไปนะ เกสรตัวผู้แก่เกินไป อันนี้ไม่สามารถที่จะผสมได้แล้วนะ ตัวนี้น่าจะเป็นคลิปที่ล้มเหลวนะครับ แต่ว่าก็อาจจะเป็น อีกมุมหนึ่งให้หลายๆคนได้ดูนะ ตัวนี้นะ น่าจะเหมือนกันเลย เพิ่งจะพลิกดูนะครับ ถ้าอย่างเงี้ยไม่ต้องแกะเลยรู้เลยว่าเสียแน่เห็นปะ ที่มันจะเป็นดำๆข้างในอย่างเงี้ย เสียแน่นอน ครับเนี่ยฮะ เปิดมาเป็นแบบนี้รู้เลยว่าเสียแน่ครับ เกสรตัวผู้ถ้าเกสรที่สมบูรณ์นะเขาจะ ยังเป่งๆอยู่แกะปุ๊บเขาจะหลุดจากตัวนี้เลย อันนี้แกะแล้วไม่หลุดละ นี่นะตัวนี้เสียแล้วนะครับเสีย มาเดี๋ยวดูอีกตัวหนึ่งนะครับ ผมกะเวลาไม่ถูกจริงๆแล้วถ้าถามว่าผสมเกสรจะ บานช่วงไหนถ้าแคทลียานะบานประมาณที่บานเป็นรูปเนี้ยประมาณสัก3วันนะ สัก3 ถึง 5วันน่ะจะดีเลยครับตัวนี้ เสียแล้วนะเสียทั้งหมดเลยนะ
เสียหมดเลยใช่ไหม
ดูใช่ดูใกล้ๆมาดูใกล้ๆอันนี้น่าจะเป็นคลิปที่เป็นน่าจะเป็นประโยชน์อยู่นะ นี่นะทางนี้เสียนะเสียทั้งหมดเลย นี่แก่จนเกินไปนะแต่ว่าเกสรตัวเมียเขารับได้อยู่นะ นี่อันนี้ตัวผู้ตัวนี้เสียหมดแล้วนะครับ แต่ตัวเมียอย่างเงี้ยรับได้อยู่นะครับถ้าเขายังเป่งอยู่อย่างเงี้ยรับได้นะครับเราอาจจะหาตัวอื่นมาใส่แทนนะ อันนี้นะวันนี้ก็ จะผสมไม่สำเร็จนะครับวันนี้ไม่สำเร็จ ตัวนี้ก็เดี๋ยวเอาไว้รอบหน้านะถ้าจังหวะบานมันตรงกันนะก็คงจะได้ แต่งงานกัน ก็คงจะมีลูกไม้ใหม่ๆนะครับ สำหรับคลิปนี้นะก็อาจจะเป็นประโยชน์ตรงที่ว่าดูว่าเกสรตัวผู้มันแก่เป็นยังไงนะน่าจะประมาณนี้นะครับวันนี้ต้องลาไปก่อนนะครับเดี๋ยวไว้พบกันใหม่คลิปหน้านะผมจะหาตัวคู่ผสมที่สวยๆมาแล้วจะมาผสมให้ดูนะครับแล้วก็ตอน สรุปมาว่า เมื่อไหร่เขาติดไหมอะไรเงี้ยแล้วค่อยสำหรับคลิปต่อไปนะวันนี้ก็อย่าลืมกดไลค์และกด Subscribe ผมด้วยนะครับสวัสดีครับ